สวัสดีครับวันนี้คุณก็อยู่กับช่อง GOB YOU ครับ วันนี้เราจะมาทำ deck profile กันนะครับทุกคน วันนี้เรามาทำ deck profile ของนี่นะครับ มันก็เป็น deck profile ของนี่เลยก็คือเป็นคาตานะเวิลด์สาย นินจาราชันเขาญี่ปุ่นนะครับ ทำไมผมเอาทั้งนินจาทั้งราชันเขาทั้งดาบญี่ปุ่นมารวมกันเพราะว่า อันนี้มัน อยากรู้ก็ไปดูในคลิปเลยแล้วกันนะครับผม ไปดูกันเลยว่าเราใส่อะไรมาบ้าง โอเค ตัวแรกจะเป็น แฟกนะครับผม แฟกใส่บ้างหนึ่งใบ และ buddy เราเอาเป็นนี่นะคะเป็นนาโนแมชชีนจาสกิคาเงะ หนึ่งใบเลยนะครับผม buddy ใส่หนึ่งใบใครจะใส่ buddy 10ใบวะ นาโนแมชชีนินจาสกิคาเงะใส่4ครับ รวมกับ buddy เป็น5นี่พูดถึงราชันเขาก็มาเลยนะครับผม ราชันปฐพีเจ็ดเขาด้านมืดเขาถวย ที่เราชอบใส่ราชันเขามาเนี่ยเพราะ มันถ้ามันโดนทำลายเอ้ยถ้าอะไรนะเดี๋ยว อ่านแป๊บนะครับผม เมื่อพลังชีวิต ได้รับความเสียหายเราได้รับพลังชีวิต1หน่วยและสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง1หน่วย เราใช้ความสามารถได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งเทิร์นเห็นไหม บอกแล้วมันได้พลังชีวิตนะ เราโจมตีพลังชีวิตสุดยอดไปเลยมหัศจรรย์ใจจริงๆเจ้าชายแห่งเดนบุรพาสัญญาแอน อาคาซึจิ อันนี้ใส่มาหนึ่งใบนะครับ เอฟเฟกต์มัน ก็คือ เมื่อการ์ดนี้โดนโจมตี นำนินจา หรือการ์ดที่มีอะไรนี่ SET หนึ่งใบจากช่อง drop เรากลับขึ้นมือนะครับผม นินจาเลี้ยงกายคลิงาเคลไซโซใส่มา4ใบเลยนะ คือ นินจาความเร็วสูงฮายาเตะที่อยู่ใน RV นั่นฮายาเตะนินจา นินจาหญิงจอมหลบหนียูกิชิโร่ นะครับผม ใส่มา4ใบเลย ใครมีเท่าไหร่ มีสีก็ใส่สีนั้น อิเล็กตรอนนินจาชิเดนใครมีสีใส่สีนะครับผม สีสอง double คู่กันเลยนะ นี่ไงพระเอกและเพื่อนพระเอกมาแล้วนะครับผม อันนี้ไม่ใช่พระเอกหรอกเป็นพระเอกในกล่องนี้ สามอัศวิน องครักษ์นาโนกาเดียนนะครับผม เป็นสายดาบ ญี่ปุ่นนะครับผม นี่นะครับผม จอมพระเนตรมูเนจิกะนะครับผมที่เราเอามาเพราะว่า เพื่อมันเข้าสู่สนามนะครับ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนำ item 1ใบจาก drop ขึ้นมือแล้วมี move ด้วย ป้องกัน 1,000 โอ้ นินจาสปีดสายฟ้าอินาซุมะ ราชันเทวะแปดเข่าด้านมืดเดวิลกาเดส ใส่เดวิลกาเดสกับ เขาถวายไลมาเยอะมากครับผม สกิคาเงะ โลยักษ์ครับผมใส่มา3ใบ กัน 9,000 โอ้ ก็ดีอยู่กัน 9,000 นะครับผม นี่นะครับคือเวทมนต์ เราไปเก็บ monster เลยครับ กลับมาแล้วนะครับทุกคน เรากลับมาแล้ว โอเค ใบแรก วิชาวาลีฟองขึ้นกำบังใส่2ใบนะครับผม ไม่ขอบอกเทคนะเพราะว่า ขบวนอสูรหมอกอำพรางใส่สี ใส่ คันจองวาลีครับผม ใบนี้เป็น การ์ดป้องกันชั้นเยี่ยมครับผม วิชานินจาแทนกายนะ สุดคุ้มสุดเทพนะครับผม ดาบแห่งใต้ล่าโอนิมารุ กวนท่ารับ ดาวหาง ใส่2ใบมันมีสีใส่ให้มัน full combo ไปเลยนะครับผม กระบวนท่าลับคล้ายดวงดาว ใส่2อันนี้ใส่2ดีแล้วนะครับผม ตัวเสิร์ชไม้ตาย สุดยอดค่ายกลสังหารใส่4ใบนะครับผม แล้วนะครับกับ list deck Profile ของ สายนินจาราชันเขาญี่ปุ่นนะ <laughs> ชอบชื่อตั้งเองอะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย ไม่ว่าหมาจะเร็วแค่ไหนก็ต้องแพ้ราเพราะว่าลาไปก่อนนะครับผม